นานุสติกัมมัฏฐาน ชีวิตของโลกมนุษย์เราน่าคิด วันเกิด กับวันตาย เป็นของคู่กัน ไม่ว่าผู้ใดใครก็ตามชาติใดภาษาใด จะเป็นแขกเป็นจีนเป็นเยอรมันเป็นอังกฤษเป็นอเมริกา เป็นสวิตเซอร์แลนด์ แคนาดา หรือจะเป็นลาวเป็นไทยเป็นเขมรเป็นจีน <coughs> ก็ตามเป็นต้น เมื่อผู้ใดใครก็ตามได้เกิดมาสู่โลกมนุษย์ ความตายย่อมติดสอยห้อยตามมาตามลำดับ เหมือนเงาติดตามตัว เรานั่งมันก็นั่งนำเรานอนมันก็นอนนำเรายืนมันก็ยืนนำมันเราเดินมันก็เดินนำความตายติดตามทุกวินาที <coughs> ทุกทุกเวลา เราจะไปไหนก็ตาม ความตายย่อมติดตามตัวเราไปทุกขณะทุกย่างก้าว <coughs> ทุกลมหายใจเข้าออก ทุกชีวิตเกิดตายเกิดตายอยู่อย่างนี้ ตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตาย ถ้าเราพิจารณาถึงหลักธรรมที่สมเด็จพ่อแสดงไว้ <coughs> ชีวิตของโลกมนุษย์เรา น่าสงสาร เกิดมาแก่เกิดมาเจ็บเกิดมาป่วยเกิดมาตาย เกิดมาพลัดพรากจากกันและกัน ญาติโยมทั้งหลายก็ดีครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์แม่ชีแม่พราหมณ์ เราทุกคนพลัดพรากกันมาโดยตลอด บางท่านบางรูปบางคนก็พลัดพรากจากพ่อจากแม่ บางคนก็พลัดพรากจากสามีบางคนก็พลัดพรากจากภรรยา บางคนก็พลัดพรากจากลูกจากหลาน พลัดพรากจากกันและกันอย่างนี้ ถ้าเราพิจารณาให้มันซึ้งๆถ้าเราพิจารณาดูให้ซึ้งๆ มันน่าสังเวชสลดใจ เราอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไม่วันใดก็วันหนึ่งก็ต้องตาย วันนี้อาจจะเห็นหน้ากัน พรุ่งนี้อาจจะไม่เห็นกันก็ได้ วันนี้เห็นหน้ากันดีๆ อยู่ด้วยกันสบายๆ อาจจะเจ็บป่วยก็ได้ วันต่อไป หรือในวันนี้ก็ไม่แน่นอน อันนี้คือโลกมนุษย์ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงแสดงไว้ทุกแง่ทุกมุม ถ้าผู้ใดไม่เกิดธรรมสังเวชในใจ ก็จะหลงโลกจนกว่าจะตาย หลงโลก จนกว่าจะตายย้ำ นี่เพราะฉะนั้นเราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนครูบาอาจารย์ที่ได้บวชในบวรพุทธศาสนา แม่ชีแม่พราหมณ์ ก็ได้บวช เป็นเพศนักบวชก็ดีญาติโยมทุกท่านทุกคนมาทำบุญก็ดี อันนี้ชื่อว่าเราไม่ประมาทในชีวิต เมื่อเราไม่ประมาทในชีวิต คนผู้ไม่ประมาทเป็นไฉน คนผู้ไม่ประมาทนั้น ต้องมีบุญอยู่เนืองเนืองอยู่เป็นนิจ อยู่ประจำชีวิตจิตใจ นอกจากให้ทาน อยู่เนืองเนืองแล้วยังไม่พอ ศีลก็รักษาอยู่เป็นนิจ แม้จะรักษาศีล อยู่เนืองนิจก็ตาม ก็ต้องเจริญภาวนา เพราะว่าการเจริญภาวนาประการสุดท้ายนั้น เป็นการแก้ไขปัญหาชีวิตเป็นกรณีพิเศษ ให้ทานนี่ก็เป็นการแก้ไขปัญหาชีวิตนะ เราทุกคนปรารถนาโภคสมบัติ เราให้ทานแต่ละครั้งเป็นทานะบารมี เมื่ออานิสงส์การให้ทานนั้นให้ผลเวลาใด โภคสมบัติย่อมเกิดขึ้นแก่เรา เวลานั้นทันที คือเราสร้างบารมีฐานะเป็นฐานะบารมีนี้เพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตคือความยากจน เราแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยการรักษาศีลเพื่ออายุยืน โรคภัยไข้เจ็บน้อย มีทรัพย์สมบัติก็ไม่มีใครมาลักมาขโมยมาปล้นมาจี้ เป็นชายร้อยเปอร์เซ็นต์หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์ และจะไม่มีใครมาโกหกเรามาด่าเรามาส่อเสียดให้ครอบครัวเราแตกร้าวสามัคคีกัน ไม่มีใครมาพูดเลาะแหละกับเรา คือเขาจะพูดแต่ทำสัตย์คำจริงอันนี้แก้ไขมาชีวิต ศีลข้อที่สี่ และข้อที่ห้าเรารักษาศีลเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิต เราจะไม่เป็นคน ปัญญาอ่อน เราจะไม่เป็นคนจิตใจที่ต่ำทรามเลวทราม เสื่อมโทรมเสื่อมทราม นี่เรารักษาศีลข้อที่ห้านี่เพื่อเจริญปัญญา ทีนี้เราเจริญภาวนาเพื่ออะไรแก้ไขปัญหาชีวิตไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องป่วยไม่ต้องตาย เห็นไหม มนุษย์โลกมันดีตรงนี้ เทวดาไปเสวยบุญ เมื่อบุญคือวีซ่าหมดอายุ พาสปอร์ตน้อย ก็อยู่ในเทวโลกได้น้อยอาจจะได้เจ็ดวัน วีซ่าหมดอายุก็ตกจากเทวโลก มามนุษย์ก็ได้ไปนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็ได้ ไม่ได้ทำบุญต่อพูดง่ายๆไม่ได้แก้ไขปัญหาชีวิต นานๆที่ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์มาอุบัติเกิดขึ้นในโลกมนุษย์ เทวดาผู้มีบุญจึงจะได้แก้ไขปัญหาชีวิตบ้าง ไม่เหมือนมนุษย์เรา มนุษย์เรานั้นน่ะ มีโอกาสแก้ไขปัญหาชีวิตดังที่กล่าวมา ทั้งทานทั้งศีล ทั้งเจริญภาวนาเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตสรุปลงสั้นๆเพื่อมรรคผลนิพพาน เพราะมรรคก็ดีผลก็ดีมรรคนั้นคือการประหารกิเลส มรรคเกิดขึ้นครั้งที่หนึ่ง ทำลายบาปหมดสิ้น ประตูอบายภูมิปิดอย่างสนิท แก้ไขปัญหาชีวิตไม่ต้องตกนรก ไม่ต้องเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เกิดอีกอย่างมากไม่เกินเจ็ดชาติ บรรลุมรรคผลสำเร็จเป็นพระอรหันต์แน่นอน ถ้ามรรคญาณเกิดขึ้นครั้งที่สอง ราคะ กับโทสะ เบาบางลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดดีอย่างมากชาติเดียวก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ถ้ามรรคเกิดขึ้นครั้งที่สาม มนุษย์โลกไม่มาสวรรค์ไม่ไปพรหมโลกเป็นที่ไป ราคะกับโทสะหมดเกลี้ยงไม่เหลือ มันจะเย็นขนาดไหนชีวิต สุขสงบขนาดไหน ถ้ามรรคญาณเกิดขึ้นครั้งที่สี่ อันนี้ไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น จบทุกสิ่งทุกประการ แม้ร่างกายมันจะแก่มันจะเจ็บมันจะป่วยมันจะตาย มันจะมีการพลัดพรากจากกันและกันก็ตาม แต่จิตของผู้เข้าถึงธรรมบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วนั้น ย่อมสุขสงบเย็น โดยส่วนเดียวตลอดกาลนาน ถ้าเรียกว่านิจนิรันดร ก็หมายความว่า ชีวิตสุขสงบเย็นชั่วนิจนิรันดร ไม่มาเกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ตาย ชีวิต ที่เป็นอมตะคือไม่ตาย เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นโลกมนุษย์ของเรา ที่เราให้ทาน เพื่อแก้ไข ปัญหาชีวิตดังที่กล่าว รักษาศีลเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตดังที่กล่าว เราภาวนาเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตดังที่กล่าว ผู้ใดใครก็ตามเข้าใจอย่างนี้ จิตมันจะน้อมไปสู่ ภาวนา เพื่อให้มันหลุดพ้น จากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่ท่วมทับจิตใจของเราอยู่ ให้หมดไปสิ้นไปสูญไปเพราะฉะนั้นวันนี้ หลวงตาปรารภมาก็เห็นสมควรแก่โอกาส ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณร แม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วเมืองไทยของเราตลอดทั่วโลก ที่มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นชอบ เลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัยอย่างมั่นคง ได้เสียสละบวชก็ดี เสียสละบำรุงบวรพุทธศาสนาก็ดีเป็นต้น เราทุกท่านทุกคนหลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลาย สมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่เก้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถ พิราชกัญญาณีตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศล <coughs> ถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเนอ เนอก็เห็นใบหน้าของพ่อ เนื้อก็เห็นใบหน้าของแม่ แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายาย สามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ครูประชาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวง ตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบ ขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเอง ถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์ พ่อพราหมณ์ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มาแล้วเนี่ยก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วเมืองไทยของเราตลอดทั่วโลก จงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ก็ความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาส ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุก